ครับหมายแรกเราจะวาง ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ วางตรงทางเดินมันเลย นี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับผม ไปจุดมาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามา หมายของเขานะครับผมที่เขา <laughs> มาใส่ไว้ไอ้ตะวันแมลงนะครับผม ไอ้เก่งมาแน่ใจนะครับผมว่า จะโดนก่อนนะครับเพราะว่าที่บ้านไอ้เก่งนั้นฝนตกทั้งคืนแล้วครับผมเพิ่งจะหยุดตอนเช้านี่นะครับผมมาครับท่านผู้ชมเราไปชมกันครับ ว่าจะโดนก่อนนะครับผมไปแล้วครับท่านผู้ชม จะโดนก็ครับเนี่ยดูฮะ บรรยากาศโอ้โหเขียวชอุ่ม นี่ครับผม ภูเขาด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นภูเขาที่ไอ้เก่ง เอาทำปกช่องนะฮะด้านหลังนะครับผม นี่ มาครับท่านผู้ชมเราไปชมกันแล้วครับผมว่า <laughs> ไอ้หมายของเขาที่เขาใส่ไว้นั้นมันจะโดนก่อนนะครับผม ที่บ้านไอ้เก่งฝนตกทั้งคืนนะครับ โอ้ นี่อีกหมายนึงครับโอ้ท่านผู้ชมโอ้ครับนี่ โอ้ นี่ครับผม นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ฮะโอ้ โดนแล้วครับผมนี่ได้แล้วแตกหนึ่งครับผม แต่ขึ้นฝนตกนะครับโอ้โหยังกินอยู่นะครับ อุ้ยลงไป นี่ครับผมโอ้โห ตัวเท่าแขนเลยนะครับท่านผู้ชม ดูเท่าแขนไอ้เก่งเลยครับผมนี่แตกหนึ่งครับผม เอาละครับ สี่แตกหนึ่งครับผม โอ้ เอาละครับ ถือว่ามานนะครับผมโอเคอยู่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม แตกหนึ่งครับผมโอ้โห เดี๋ยวเก่งคือท่านผู้ชมชมกันนะครับ <laughs> เท่าแขนเลยครับผม เฮ้ยสุดยอดครับผม คุ้มค่าคุ้มค่าครับไอ้เก่งคิดว่าแต่คืนฝนมันตกนะครับผม นึกว่าจะมาโดนฮะโดนนะครับผมนี่ครับผมหนูปุ๊กนะครับผมนี่ วู้ แตกแล้วหนึ่งครับผมมันๆครับผม นี่ครับ ค้าง3อันครับผมท่านผู้ชมไปแล้วครับไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย ไอ้เก่งลืมครับผมท่านผู้ชมเอา ไม่ได้หมายไว้ครับ เอาแย่เลย โอ้ตัวนี้หนักปึ๊กแล้วครับท่านผู้ชม เอา ใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย ลืมฮัตตี้ครับผม อีก2ตัวครับ โอ้ นี่ครับผม เจอนี่ ตัวนี้บัดแตกครับผมนี่5แตก1ครับผม ชมตัวอีกต่อไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน5แตก1ครับโอ้โอเคอยู่ครับผม5ตัวแตก1แตก1แตก1เอ้ย โอ้ตัวนี้ครับผม อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้กับบัดแตกครับผม นี่ฮะ แน่คือลั่นบลั่น แน่ โอ้โห ตัวนี้ขนาดเหยื่อตกแล้วยังบรอดลั่นด้วยนะครับผม เฮ้ย โอเคครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้หมานไหมโอ้ ตัวนี้พลาดครับผม โอเคแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้ดูฮะ ขวยมันเต็มๆเลยนะครับแต่ บอกออกครับผมมาตีครับ เก็บก่อน โหโดนหนึ่งตัวโอเคแล้วครับผม โอเคแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม โดนหนึ่งตัว ไปครับผม แตกหนึ่งครับผม7ตัวครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาสำรวจของ กับดักเรานะครับผมว่า มันครบก่อนนะครับผม ผมจะมาปิกบ้านไปถึงแล้วอ้าวยังมี9ตัวนะครับ นี่แตกหนึ่งตัวครับผม นี่ ตัวเท่าแขนนะครับผมนี่ ตัวเท่าแขนตัวเท่าแขน นี่นะครับผม คือการ หากินนะครับ ของชาวชนบทนะครับผม บอกว่าท่านจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ถ้าหากว่าตรงนั้นมันมีหนูนะครับผม <laughs> เหมือนลุงเนตรเพื่อนบอกไว้นะครับ <laughs> ไอ้เก่งชอบไปชมคลิปหลายๆคลิปนะครับผมหลายๆท่านนะฮะ นี่ครับผมเก็บไว้ก่อน ม้วนๆเก็บไว้ก่อนนะครับผม ถือว่าโอเคครับ การซื้อมาครั้งนี้ไม่สูญเปล่าครับผม อย่างน้อยก็แตกหนึ่งแล้วครับผม <laughs> ดอยที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนั่นนะครับผมคือดอยที่ เก่งเอาเป็นรูปไป ปกนะครับผม บอกหลายๆรอบครับ <laughs> ที่เก่งเป็นรูปปกช่องของไอ้เก่งนะครับผม มีกี่ตัวครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 7กับตัวนี้นะครับผมที่มันติด โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มาก โอ้โหหนีบมือหนีบมือโอ้ย โอ้โห โอ้ตัวนี้แมนครับ ยังติดมือต่อ <laughs> ได้หนูเลยติดมือต่อแล้วครับขออนุญาตม้วนสักครู่นะครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับผมไม่แห้วนะฮะ เจ๊เก่ง จะดูด้านหลังกระเป๋านะครับผมว่า ในนี้มี3ตัวหรือไม่นะฮะ เพราะว่ามันจะมี10ตัวนะครับโอเคครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลังนี้ค้าง3ตัวนะครับผม10ตัวพอดี กระเป๋าประจำช่องเรานะครับ นี่ครับผมเก็บครับเก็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 บปากันปีกบ้าน ต้องไปทำงานต่อนะครับ ชีวิตคนทำงานครับผมท่านผู้ชม นี่ ดูครับดู หางเท่ากับนิ้วก้อยเลยโอ้โห ตัวใหญ่นะครับ เกือบจะโลฮะท่านผู้ชม โอ้ครั้งแรกครับได้ตัวขนาดนี้ <laughs> ตื่นแต่เช้าไอ้เก่งคิดว่าฝนตกนะครับแต่คืนนึกว่ามันจะบติดนะครับผมแต่ก็ยังได้อยู่ฮะนี่ฮะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาต กลับบ้านก่อนนะครับผม กลับบ้านแล้วจะไปทำงานต่อครับสำหรับวันนี้ ถ้าท่านใดนะครับผมถ้ามาชมคลิปของไอ้เก่งแล้วทำให้ท่านเพลิดเพลินแล้วก็ มีความสุขนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมหรือว่ากดติดตามให้เก่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไปครับผมไปกับน้องหนูตัวโอ๊ะเลยครับผมไปครับ